มีอะไรจะแชร์ผมไหม
คนดูอยากฟังเหรอ จะดีเหรอ
อืมรักกันมากเลยหมาหมีหมาหมาเลยนะ
อาจจะมีอะไรที่พูดบนเวทีได้หรือเปล่า
อ้าว
มันไม่มีอะไรหรอก
อ๋ออ่าก็มีเรื่องหนึ่งนะครับคืออ่าสมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆพวกเราก็เล่นดนตรีกันปกติเจมีไนน์เสียงสูงมากเลยครับ สูงสูง
เอาแล้ว
แต่แล้วก็จะมีอยู่ปีนึงนะครับที่เขาเสียงแตกครับ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ทีนี้แหละครับ
แต่ครับ
เราก็ต้องคีย์กันจนสุดคอกีตาร์เลยครับ จนผมต้องไปซื้อเบสเพิ่มสายต่ำมาอีกเส้นหนึ่งเลยนะครับ
นี่เป็นไงล่ะ
อ่าเนี่ยครับเจมีไนน์ครับ
อืมอันนี้คือแฉแล้วใช่ไหม
เออนั่นแหละ
โอเคโอเคเลือกเลือกวิธีแฉได้
อยากได้อีกไหมล่ะ
มีอะไรอีกล่ะมีไหมไม่มีแล้วโอ้โหคนดีขนาดนี้
ใช่
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องแฉอีก
อะ โอเคเก็บไว้เก็บไว้วันพรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้นี่เอ่อนี่คือครั้งแรกที่คุณมาอิมแพคเนี่ยพวกคุณทุกคนปะครั้งแรกปะ
ใช่ครับใช่
ตื่นเต้นป่ะรู้สึกไงบ้าง
โอ้เมื่อกี้เห็นขาสั่นเดินไม่ไหว
จะล้มด้วยเมื่อกี้
จะล้มแล้วอะ
เออแล้วทุกคนอยากเห็น Toxic เล่นอีกรอบไหมครับแต่เราเหนื่อยแล้วครับเราไม่เล่นแล้ว <laughs> วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่มาเล่นกันวันนี้ครับ
โอ้ยเนื่องในโอกาสวงเรานะ เราก็รู้สึกว่า อยากจะพูดว่าเพื่อนๆที่มาดูวันนี้ทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนๆทุกคนในฮาโร่ที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็ก อยากบอกว่าทุกคนภูมิใจในตัวเจมมาก จากที่คนหนึ่งที่เคยสองสาวด้วยกันในห้อง
ไปแล้ววันนี้แหละเปิดช่วงแชร์แล้วยังไงนะ
ผมไม่จ้างเลยนะ
อ๋อโทษโทษโทษเดี๋ยวจะตอบพรุ่งนี้ นั่นแหละก็บอกว่าทุกคนภูมิใจมากก็เพื่อนๆก็จะอยู่กับเจมส์เสมอ คอย support เจมส์เสมอต่อไปนะครับ
ไม่เคยจะรักกูขนาดนี้มาก่อนเลย
Impact Impact Impact
ทำเพื่อภาพนะ
ใช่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 
โอเคอ่ะเพื่อนผมชอบเพื่อนผมไหมเพื่อนผมเล่นเก่งไหมครับจ้างงานได้นะครับพี่ขา
มาแล้ว
หางานให้
มางานแล้ว โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แบ่งเปอร์เซ็นต์ด้วย
ว้าย
<laughs> ยังไงก็ขอเสียงกรี๊ดให้กับวง Toxic ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
จ้าเพื่อนจ๋า